สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC IN Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC IN Love ด้วยนะครับ
เป็นเดือนไหน
ครับ
อืมโอ้ยจำบ่ได้ค่ะแต่ว่าแต่ว่าปีตั้งแต่
เราอยู่กรุงเทพเนาะก็เลยแบบเบิ่ง
แม่นพากันเลื่อนหาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่นี่ล่ะอาจารย์บัดทีนี้นอนเว้ากันอยู่บัดนี้เลยว่าเฮ้ยเราคือบ่ลำเรื่องนี้เบิ่งว่ามันเป็นตาม่วนเดะเพราะว่าค่อนข้างที่จะ
ครับ ตัวแสดง
ที่จะ แม่นตัวแสดงเราก็หลาย
มันบ่อึดตัวประกอบเทียบว่ามันบ่ได้นอนเลย
แล้วบัดทีนี้เป็นเรื่องที่ถ้าเราเว้าขึ้นปึ๊บคนรู้จักเลย
แม่น
คนรู้จักเลยทั้งทั้งทั้งทุกเพศทุกวัยทั้งวัยรุ่นทั้งผู้เฒ่า
ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
ใช่
พออยู่ในตำราเรียนขั้นพื้นฐาน
แม่น
คันอาจารย์เว้าเรื่องพระอภัยมณีไลฟ์สดมื้อใดอาจารย์คนชิงลูกตลอดแม่นบ่
มาที่นี่หนูพ่อหนูเว้าปุ๊บหนูคือพ่อใส่ผู้แรกก่อนพ่อหวึง
เออ
<laughs> คือพ่อก่อนพ่อหวึงนี่ต้อง
ครับ
โตเด่นแท้ๆละหนูว่าจั่งซี้พ่อมันสิเป็นตาอยากหัวอยู่เด้ยักษ์เขาก็มีแหมก็เลยว่าจั่งซี้เออแม่ให้แม่อันเพิ่นเล่นเนาะนู่นนี่นั่นบัดนี้มันก็เลยคิดเห็นเป็นโตมาเลยอะบัดนี้เพิ่นเลยโทรหาอาจารย์เลยค่ะ
อืม
ครับ
ครับ
โทรหา
กระโทรหาคือ
แม่น
คือการมองหาเรื่องล่ำในในสมัยนี้เนาะ
อืม
ถ้าถามว่ามันเป็นสมัยใหม่บอสมัยใหม่แต่ใจเกินร้อยเฮายังเน้นลำเรื่องลำเรื่องใดนี่คนรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจทุกเรื่องฉะนั้นมันก็หมายความว่าเฮานี่ให้ความสำคัญกับลำเรื่องซึ่งก็มองว่ามันเป็นหัวใจหลักของการเฮ็ดวงหมอลำอยู่แล้วแม่นคอนเสิร์ตสิยิ่งใหญ่อลังการปานใดแต่ว่าหมอลำเฮาก็ถิ่มบ่ได้เพราะว่าเฮาเป็นวงหมอลำ
ค่ะ แม่น
แม่น
ครับแล้วที่นี่แต่ละปีนี่มีแต่เรื่องที่เฮาเป็นเรื่องในจินตนาการเนาะที่เฮาแต่งออกมากัน
แม่นเป็นนิทมเขาเอิ้น
ครับเป็น แต่ว่าปีนี้เป็นวรรณกรรมไทยของกวีเอกของโลกซึ่งเกิดวันเดียวกันกับผมเนี่ยครับผมเกิดวันเดียวกันกับเพิ่นผมซื้ออีหลีนี่ผู้กัน
แม่น
กันโพธิสาย
ปุริสายเนี่ยย่ออ่ามาจากเกิดวันสุนทรภู่ก็เลยใส่คำว่าผู้กัน
ยี่สิบหกมิถุนา
นั่นล่ะก็เลยเว้าลงคลิปอยู่
ปุริสาย ครับแล้วที่นี่ก็เป็นการแบบเอาวรรณวรรณกรรมวรรณคดีไทยอ่ะมามาใส่ภาษาใส่สำเนียงใส่การแสดงแบบหมอลำล่องเบิงว่าสิเป็นยังไงแล้วก็เนื้อหาสาระมันสิมีหม่องตลกนี่ละสำคัญ
อืม หนูว่ามันสิครบรสน่ะความหมายคือคือมัน
แม่นครับ
คอนวอยหมู่หันคันแม่นถ้าแม่นคอนวอยผู้ใดมีแววนี่บ่ต้องได้นอนเลยทั่วไป
จะไม่น่าเบื่อใช่ อืม
ครับ
ขึ้นมาเล่นนำกันได้มันบ่อึดตัวประกอบแหม
แม่น
ตัวประกอบในเรื่องอ่ะ
ครับผม ครับ
หลายคัก
มาหาก่อนมากันเลยมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับอาจารย์เพิ่นเฮ็ดแล้วแต่โดนแล้วล่ะครับแต่ว่าหาเลิกหายามพอเฮาเฮ็ดจังซี่ทุกปีเนาะอาจารย์แล้วผมก็เป็นผู้ผู้มาเอาทุกปี
แม่นครับ บอยสิมาตั้งแต่ พื้นดินพื้นนี่ยังบ่ทันได้เปลี่ยนบ้านท่านได้ถมเด้
แต่เฮียนหลังในครับ
แต่เฮือนหลังใน
เรื่องเรื่องแรกเนี่ยมาเอากับอาจารย์นี่คืออยู่เฮียนหลังในครับบ่บ่ทันได้ออกมาอยู่ทางนอก
เฮือนหลังใน อันนี้เอามาเฮ็ดไว้ถ้ามาจั่งซี้ล่ะมันจังสะดวกนะ
ครับ
ค่ะ
ดีกว่าอยู่ในบ้าน
ได้บรรยากาศได้ feel แล้วก็เงียบสงบ
แม่น
แต่กี้เป็นแดดเนาะออกมาแดดร้อน
แดด
แต่นี่แบบต้นไม้ก็ใหญ่แล้ว
บอยก็จอดรถไว้ในขี่มอไซค์มาก็ลัดหัวเขามานี่พุ่นบุกเขาลงไปพุ่น <laughs> ลกกาดำหน้าอยู่
ครับ อ่ะมันเป็นธรรมเนียมครับเป็นสียากสีง่ายปานใดอันนี้ก็คือผมก็ถือว่ามันเป็นเรื่องสำคัญก็เลยก็เลยต้องมาเองพอดีมื้อนี้สิพาแอนไป บันทึกเสียงพร้อม
ครับ
ครับมือดีก็ก็สิมีแต่แนวดี
อืม
ได้แชร์อยู่เลยก็เห็นแล้วเห็นโพสต์แล้ว
ๆครับ
มื้อนี้แอนสามเพลง แอนเพิ่มอีกเพลงหนึ่ง
เออ
สามเพลงพี่บอยสอง
อย่าร้องเพลงผู้ใดก็ม่วนดอกบ่แม่นย่อง
แม่นวะค่ะ
อันนี้อัดเป็นเพลงเจ้าของ
อือ
เพลงเจ้าของ
ผมแต่งเองพร้อม
นั่นล่ะ
คือมือเดือน
มันเป็นน้ำดวงเด้เนาะ
เดือนนี้นี่หยุดสองมือนี่แหละค่ะมีมื้อวาน มื้อวานก็เดินทางกลับมา
ครับ
มามื้อนี้ก็ได้เออเอายาวโลดซั่นเนาะ
ครับ
พี่น้องมาเบิ่งฝาแฝดสามคน <laughs> เขียนก็บ่อยอยู่ท้ายรูปคู่กัน
อยู่ครับ
ไม่เห็นพระเนาะไม่เป็นไร
บ่เป็นหยังครับ
ตั้งขามันบน มันมีกล่องใหญ่อยู่ด้วยขาใหญ่อยู่ดิ
ได้อยู่ค่ะอาจารย์
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ค่ะ
ขามาฐานนี่อยู่ บ่อย เอาก่อนรับส่ง อิมินา
สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ส
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังอาราธนานัง
พุทธังอาราธนานัง
ธัมมังอาราธนานัง
ธัมมังอาราธนานัง
สังฆังอาราธนานัง
สังฆังอาราธนานัง
สาธุ
สาธุ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออาราธนา
ขออาราธนา
ถึงคุณพระพุทธเจ้า
ถึงคุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ในสากลพิภพนี้
ในสากลพิภพนี้
จงลงมาสิงสถิต
จงลงมาสิงสถิต
ในองค์พระพุทธรูป
ในองค์พระพุทธรูป
ทุกๆพระองค์ท่านนี้
ทุกๆพระองค์ท่านนี้
ขอให้พระองค์ท่าน
ขอให้พระองค์ท่าน
จงมีสุข
จงมีสุข
ขอให้พระองค์ท่านจงมีสุขขอให้โอ้ลืมสิ
อาจารย์ว่าไปเลยกัน
โตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอาจาริเยประมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอภราทังธัมมตุโนพันเตอาจาริเยประมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอภราทังธัมมตุโนพันเตอาจาริเยประมาเทนะทวารตเยนะกตัง พันเตสาธุเด้อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณหลวงปู่บุญท่านที่ลูกหลานกราบไหว้สักการะบูชา มื้อนี้ลูกหลาน สายฝนม่นสวรรค์ เป็นมือสันวันดีขออ้อขอค่ายถ้ำหลวงปู่จงมาอุ่มชู้ปกปากหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยแอนอรดี ลูกหลานได้เหตุเรื่องล่ำเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เป็นเรื่องวรรณกรรมวรรณคดีของสุนทรภู่ขอให้เวทีของใจเกินร้อย จงโดดเด่นในลำเรื่องนี้ได้หลวงปู่เด้อเจริญเจริญสาธุ
สาธุเด้อมาขออำนาจมหาอำนาจคุณศีลคุณธรรมคุณค่ายออกของลำคุณค่ายธรรมของพระพุทธเจ้าบารมีขององค์หลวงปู่บุญท่านและครูบาอาจารย์ทั้งหลาย หรือองค์คู่สุนทรภู่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่สถานที่หมู่นี้อาจารย์สายฝนม่นสวรรค์เป็นครูบาอาจารย์ มื้อนี้ลูกหลานได้มายกเอา ขันหามาขอเอาก่อนล่ำไปคำไปคูนให้กับลูกกับหลานให้ทำมากค่าคืนให้กินบ่บกจกบ่ลงไปแสดงมองได้ให้คนนิยมสมพ่อให้คนหักคนหอมคนสนับสนุนให้คนฟังได้ติดอกติดใจติดซื่อติดเสียงได้ยินซื่อเงินเสียงของลูกหลานแล้วกินบ่ได้อยู่บ่เป็นให้อยากมาพอมาเห็นมีการมีงานลังไหลเข้ามามีเงินมีทองลังไหลเข้ามามีโอกาสดีๆลังไหลเข้ามาให้มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วลาฟ้าเออสาธุ
บอยบอกน้ำฝนอาจารย์เลยลืมที่เสียกับท้องในสมือ บอกน้ำฝนกันเลยเป็นลืมฝนเลย
อิงไว้บ่
ยังไงก็ได้ โอเค ครับ เอาอาจารย์
เมื่อมือนี้เป็นมือวันที่เก้า เก้าดีสิบดีคำคูณลำเลืองพระไพมณีขอให้บรมครูสุนทรภู่ปราชญ์ผู้เก่งปราชญ์ผู้เลื่องลือในโลกจงคุ้มครองปกปักรักษาทีมงานหมอลำใจเกินร้อยไปเล่นไปร้องไปล่ำอย่าให้มีบาปมีกรรมอย่าให้เล่นมองใดมันผิดมันพลาดเพราะว่าเป็นการเสริมเป็นการแต่งเติมเพื่อรสชาติของหมอร้องหมอลำก็ขอให้สุนทรภู่จงอภัยให้กับผู้แต่งตลอดทั้งผู้ล่ำเด้อสาธุขอบคุณขอบคุณ เป็นหยังคือเป็นสันๆเนาะ เป็นสันๆ
ดีแล้วดีแล้ว สาธุโอ้คำคูณ
ปานว่าบ่เคยเห็นกันปานว่าบ่เคยเห็นกัน
ร้อยล้านพันล้านในเรื่องนี้
บ่ปานว่าบ่เคยเห็นกันนะ บ่ขึ้นมานี่เพิ่นอยู่ซื่อๆอยู่
หลวงปู่ค่ายออกบน
บ่ขึ้นมานี่ไปอยู่ซื่อๆอยู่พาว่าก็ว่าผิดนะ
ครับ แอนถ่ายรูปให้ครับ
เอาเครื่องมาจ้ะ เอาค่ะเลย หนึ่งสอง อีกรูปค่ะ ขอกล้องนี้นะ
ให้มันรอดทั้งสอง
หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ
อาจารย์ก็สุขภาพแข็งแรงเด้อเป็นหุ่มผู้หุ่มไส้ให้ลูกให้หลานให้ได้เขียนกลอนลำดีๆให้ไปตลอดโดนๆอายุมั่นขวัญยืนเป็นหุ่มโพหุ่มไส้ให้ได้พึ่งได้อาศัย
อ่า ว่าไปอยู่กับใจเกินร้อยแล้วก็ สิขึ้นไปภาคอยู่เนี่ย
<laughs> โอ้ยปัก อ้อยลัน
แกมันคือบ่อยใช่บ่อยไหม
ครับ ครับ
การต้อง
แอนแอนถือเดี๋ยวเขาถ่ายให้
โอเค
ผู้นี้ก็ในนามหัวหน้าเนาะแม่น
หัวหน้าคือกันเด้นี่
แม่นบ่ได้แสดงกับหัวหน้าเด้
หัวหน้าเด้